โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่ผมใน ARNIE TH นะครับนะ และในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Extra Life Zombie กันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งเราก็มาต่อกันที่ตัวละครตัวที่ สอง ของเพจสองนะครับนะ นั่นก็คือ Herbert Hayes นั่นเองครับนะ Herbert Hayes เดี๋ยวก่อนนะ Herbert Hayes ไอ Herbert นี่ไม่ได้ติดใจอะไรนะ แต่ว่า Hayes นามสกุล Hayes นะครับนะนามสกุล Hayes หรือไอเฮียอะไรก็ไม่รู้ไม่คำแปลมันนะครับนะ มันรู้สึกว่ามันคุ้นๆเนี่ยเหมือนกูเห็นว่ามันมีตัวละครหลายตัวมากเลยที่มีนามสกุลเฮสมึงเป็นญาติกันมันเนี่ยเนี่ยตัวละครตัวที่สองของเพจหนึ่งนะครับนะโอ้ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับนะเนี่ยเบลเฮสที่ผมเคยเล่นไปนานมาแล้วนะครับนะเนี่ยนามสกุลเหมือนกันเลย แล้วก็มีอีนี่ครับนะไอตาแก่เฮอร์เบิร์ตเนี่ยเฮอร์เบิร์ตเฮสนามสกุลเหมือนกันเลยมึงเป็นญาติกันใช่ไหมเนี่ยบอกกูมา แล้วก็มีตัวละครตัวไหนอีกวะกูจำได้ว่ามันมีอีกนะนี่ไงแมรี่เฮสกูแม่งเป็นญาติกันแน่ๆเลย เออนะ มีอีกไหมไม่น่ามีแล้วตรงนี้ โอเค ผมว่านะเฮอร์เบิร์ตเฮสมันมันจะเป็นมันน่าจะเป็นพ่อของเบลเฮสแล้วก็เฮลเบเอ้ย เฮลเบ <laughs> เบลเฮสไอ้เหี้ยกูหลอนเหี้ยอะไรของกูแล้วได้เป็นพี่น้องกับแมรี่เฮสนะครับนะ ซึ่งแมรี่เฮสเนี่ยอีกนานเลยกว่าจะได้เล่นนะครับนะ เราจะมาเล่นเฮอร์เบิร์ตเฮสกันก่อน เอาไว้ว่ากูจะเรียกว่าตาแก่เฮอร์เบิร์ตแล้วกัน เออกูจำชื่อตาแก่นี้ได้ดีเลย stat ก็คือ strength เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ toughness หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมก็กายภาพก็งั้นๆน่ะเฉยๆ ค่อนไปทางแย่ แต่ว่า skill น่าจะโอเค ตามภาษาคนแก่ ทักษะก็น่าจะดี แต่คุณปู่ปู่ทวดเฮอร์เบิร์ตแล้วกัน <laughs> ปู่ทวดเฮอร์เบิร์ตเมื่อกี้ยังเรียกตาแก่เฮอร์เบิร์ตอยู่สิ เอาว่ามันก็คือไอ้แก่งอกนั่นแหละเฮียจะว่าไปตัวละครตะลุงนี่ชุดดูแบบว่าดูสบายดีเหมือนกันนะ ดูแบบว่าดูอบอุ่นอ่ะมันเหมือนเป็นบ้านคนทำสวนอ่ะ นี่หยิบ sledgehammer ขึ้นมานะครับนะทุกคนค้อนยาว เอ้ย แล้วกูไปทุบใคร กูทุบอากาศ โอ้ ซอมบี้ตีกันเฮ้ย มีนักบาสกำลังตีจ้าแก่ เดี๋ยวกูช่วยจ้าแก่เหรอจ้าแก่ กูฟาดไม่โดน อืมจ้าแก่เอ้ยนั่นเป็นซอมบี้ตัวแรกที่นายฆ่านะเฮอร์เบิร์ตเอ้าค้อนกูทุบเมื่อกี้ค้อนแตกแล้วหัวซอมบี้เละเลยเหรอ เช็ดเคเฮอร์เบิร์ตแต่แก่นี่แรงใช้ได้แล้วเนี่ย เอ่อ suburb มันปลอดภัยแล้วล่ะ suburb หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่มันไอ้นั่นนี่ ใครวะ เออชื่ออะไรวะเนแกนเหรอเนแกนจากเอ่ออะไรนะ The Walking Dead อ่ะเออใช่ป่าวะที่มันถือไม้เบสบอลรั้วหนามอ่ะ ใช่กูจำได้ ไม่ใช่ก็บ้าแล้วทางนั้นอ่ะ ชุดมันดูแล้วใช่เลยอ่ะ อืม เอายามานี่เฮ้ยเอายามาเฮ้ยมันนี่เฮ้ยกูเซียนมันนี่ดีใช้เลย <laughs> เออฉันเกลียดนักละพวกโอ้ยเฮียเอ้ยโอ้ยมันกูพูดกูก่อนโอ้ยไอ้กูอ่ะกูจะพูดเฮียแล้ว โอ้ยบึ้มบัมกันเลยทีเดียวทรงนี้โอ้ย ตาลืมไม่ขึ้น โอ้ยเจ็บหน้าเจ็บตา หน้ากูนี่แหกแล้ว ต้องการความเสี่ยง อยากดวลหมัดกับซอมบี้ อืม ซอมบี้ลือสี มันไม่น่าใช่ลือสีนะเป็นแค่คนติดเกาะโรคจิตแค่นั้นโรคจิต อืมนี่ชอบกัดตีนกูอ่ะอืม โอ้ยโดนรัดโอ้ยโดนหัวซุกจักแล้มันนะครับนะอุ้ยมาเดี๋ยวลองดูซิว่าของดี เฮ้ยมันก็ตีสิวะ เอ้ากูมึนอ้วถีบเลย เฮ้ยหนีก่อน สงสัยต้องใช้ ยุทธวิธีการขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะบืนเงี้ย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 งั้นก็โดน damage กันให้หมดทุกตัวเลย อืมอืมอืมหัวระเบิด เราไปที่ไหนดี ใช่ตาแก่เฮอร์เบิร์ตน่าจะเป็นชาวสวนนะครับ แล้วดูจากดูจากชุดแล้วดังนั้นพอจะรู้แล้วล่ะว่าเราควรจะไปที่ไหนนะครับนะ โอเคเอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มนั่นเองครับนะ ซึ่งนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเราชุดเหมือนชาวสวนนะครับนะ แล้วก็น่าจะมาที่ฟาร์มก็น่าเป็นสถานที่ต่อสู้ที่เหมาะสมนะครับนะ แถมซอมบี้เยอะซะด้วย มาจงกลายเป็นมนุษย์ซะเรียบร้อย โอ้แต่ช่วยได้คนเดียวเองไม่คุ้มเลย อุ้ยซอมบี้อ้วนเอาเบอร์เกอร์มานี่กูหิว โอ้ยขอบคุณมากนะเฮสที่ช่วยฉันน่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ มันก็เป็นหน้าที่ของกูอยู่แล้วที่ต้องรักเพื่อนมนุษย์นะนะ อืม อุ้ย ไอหมาโง่เดี๋ยวกูเอาบาซูก้ายิงหมาแม่ง อืมเละเลย โอ้ อืมเละที่หมดทั้งซอมบี้ทั้งคนก็หายไปหมดซะอืม ฉากเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนรักหมาก็ขออภัยนะครับนะ แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่หมาหมาบ้านนะ มันเป็นหมาป่า เออ ถ้าใครรักนี่ก็แบบว่าเชิญเถอะเออนะ โดนมันกัดก็ไม่รู้เลยนะ อืม หัวระเบิดเละเป็นจุน อีนี่ก็ด้วย โดนลูกหลงจากหมาเหรออืมมอไซค์บึ้มบัมเรียบร้อย มีร้องมีร้อง โอ้ยอยู่ให้ห่างจากฉันนะเฮส ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว เรื่องมึงเหอะเหี้ย มึงตายตายไปมึงก็ไม่มีปัญหาอะไรกับกูอยู่แล้วนี่ เออ มึงไม่ใช่พ่อกูซะหน่อย ใช่ เออนะวิตรงนี้ชุลมุน เดี๋ยวกูช่วย อืม บึ้มบัม เป็นไงเป็นไง เฮ้ย ไอเฉินหยุง มึงเป็นซอมบี้ เอ้ากระสุนหมด อืม เอา เอ้ย รู้แล้ว เอา pickaxe ดีกว่า น่าจะเหมาะกับเราอยู่อีเจาะเข้าไปทีนึงเอ้ย เฮ้ยแซมมี่ไรงั้นเหรอ อืมจำชื่อได้อยู่ตัวละครตัวนี้เรียบร้อย โดนเจาะหัวระเบิด อืม เจาะแขนระเบิดไปไอ้โง่เอ้ยอืมไอ้นี่เนี่ยไอ้ดีเอโก้แน่เลย เอ้ย ไม่น่าใช่ หัวล้านๆอย่างนี้ มันดีเอโก้มันต้องหัวยาว อืม หัวยาวหมายถึงผม โอ้ย โอ้ยโดนยิงหลัง แซมมี่ไรเป็นแบบ sucky monster นานมาแล้วล่ะ นายฆ่าเขาไปก็ดีละ เออ ขอบคุณมาก แล้วมึงยิงหลังกูทำไมเนี่ย คือกูเป็นผู้มีพระคุณกับมึง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะที่มึงจะมายิงหลังกูเนี่ยเพื่อน ฮะ อีแองเจโล กูจำชื่อมึงได้ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ อืมอุ้ยเออมันไอ้นี่นี่มึงจะกัดหัว เอ้ย จะกัดตีนกูใช่ไหมเรียบร้อยหัวระเบิด อืมเอ้ยเรียบร้อยหัวระเบิด มึงก็อีกตัวหนึ่งเฮ้ยทำไมหัวไม่ระเบิดวะ ไม่สมจริงเลย pickaxe เจาะหัวเต็มเต็มหัวไม่ระเบิด เออ ให้เรียบร้อย <laughs> บ่นเกมมากเกมแม่ง ทำตามคำขอทันที มาตัดต้นไม้หน่อยครับนะตัดต้นไม้โดยใช้ pickaxe จริงๆ ขัดหลักการเกม Minecraft ชัดๆเลย อืม มันต้องใช้ขวานดิไม่ใช่เหรอ เออ ช่างแม่งเหอะ เราตอนนี้เราใช้อะไรก็ได้ก็ใช้ไปนะครับนะ อืม เอออีนี่นี่ซอมบี้ไขมันหนา เฮ้ยเฮ้ยเองเจโลแขนขาดไปนี่มึง อืมอีนี่ก็เมื่อไหร่จะตายสักที ตายสักทีอุ้ยอย่าเอ้ยมันเริ่มเหมือนมีพวกขบวนการขี้รุม เออทำไมรู้สึกเลย โอ้ยังจะจุดไฟได้ด้วย แล้วเราก็เจาะหัวมันด้วยอันนี้เลย โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้ โอ้ไอ้เหี้ยเลื่อยก็อยู่ตรงนี้ โอ้ถ้ากูรู้ว่าตรงนี้มีเลื่อยกูใช้เลื่อยตั้งนานนะมีฆ่ากระต่าย โอ้ตาย อืมตายเหรอเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมกูคุณคุณวะ คุณคุณอะไรบางอย่างเออช่างเหอะทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเออนะไก่โอ้ไก่โอ้ไก่พอดีเลยโอเค อ่ากินไก่ กินกระต่ายเสร็จแล้วก็กินต่ายเสร็จแล้วก็กินไก่แล้วนะครับนะเออตัดต้นไม้ต่อแล้วกันอือหืออือหือตัดต้นไม้ อืมรู้สึกเอ้ยต้นองุ่นเหรอวะเออมีแต่องุ่น drop ลงมานะครับนะเราก็แดกแดกไปแล้วกันอืมมีอะไรได้ก็แดกได้ก็แดกแดกไป แล้วก็เข้ามาเข้าป่านะครับนะเข้าป่าก็เจอไก่อีก แต่คราวนี้เจอไก่ตัวใหญ่เลย เออนะไหนดูไก่ดีโอ้ไก่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากโอ้กระต่ายก็อุดมสมบูรณ์มากเหมือนกัน อืมน่าน่ากินซะจริงๆพวกเธอ ฉันขอกินได้ไหมอ่ะหืม นี่อุตส่าห์พูดอย่างสุภาพอะนะขอกินได้ไหมจ๊ะอืมอืมอืมโอ้ยเนื้อกระต่าย อุ้ย ไอ้ไก่มึงจิกกูเหรอหืม ไหนดูสิเลื่อยกูจะคมไหมเนาะช่วยทดสอบหน่อยได้ไหมโอ้ยไอ้เฮ้ยทดสอบเหี้ยอะไรกูโดนไม้กวาดฟาดหน้าแล้ว เออเฮ้ยไอ้นายพลชั่วเดี๋ยวกูฆ่ามึง นะพอดีเลยกูจะทดสอบหน่อยว่าเลื่อยกูคมไหมมันฟันไม่โดนว่ะเออ hitbox เกมนี้ค่อนข้างมีปัญหานะครับนะเวลาศัตรูอยู่ใกล้กัน <laughs> คมชิบหายเลื่อยอืมตัดต้นไม้หน่อยสิตัดต้นไม้โอ้โหต้นเดี๋ยวมันมีลูกแอปเปิลร่วงลงมาได้ไงวะมันไม่ควรจะขนาดนั้นนะอุ้ยเออเกือบตายโอ้ อืมทำบาปทำกรรมไว้เยอะเกือบตายเมื่อไหร่กูเฮอร์เบิร์ตไหนดูดิคมจริงต้องตัดเหล็กขาดอืมเฮ้ยนายมีเพื่อนสามคนนี่อยากมีเพื่อนเป็นมากกว่านี้ไหมเข้าร่วมขบวนการโอเคฉันอยากเป็นเพื่อนกับนายทั้งหมดเลย thank you หลายเพื่อนวิกวางน้อยอืมเฉือนตูดอุ้ยเฉือนเฉือนตูดไปทีนึงอืมเออตายซะอืมเอ้ยไก่มันยุ่งอะไรเนี่ยไก่อืมไก่อืมเดี๋ยวกวางตายเสร็จไก่ก็จะเป็นลายต่อไปเฮ้ย มีไข่ร่วงลงมาด้วยอืมแต่ว่าเป็นไก่ตัวเมียสินะ เฮ้ย มือปริศนาโผล่ออกมา ไอ้เฮียซอมบี้ เฮ้ย นายฆ่าไก่ปกป้องรักษาให้ทำไมเนี่ย มันเป็นสัตว์พิเศษนะรู้หรือเปล่าเฮ้ยสัตว์สงวนนะมันเรื่องของมึงไม่เฮียหืมฮะไก่หางกระดิ่งเหรอ เรียบร้อย เป็นไง ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเอาซะเลย เป็นไง เป็นไง เรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ สู้กูได้ไหมล่ะ ตัดเหล็กขาดไหมไอ้น้องนี่เลื่อยที่ดีต้องตัดเหล็กขาดนี่ไงเหล็กขาดแล้ว อืม อืมวิแต่ว่า โอ้โอ้ยเฮียกูล้ม ชิบหายแล้ววิ่งหนีดิมัวรออะไรอุ้ยอุ้ยมันก็อืมเรียกร้องสิทธิเหรอเป็นซอมบี้แล้วไงโอ้ย โอ้ยโดนกัดโอ้ยล้มโอ้โอ้โหยิ่งจะโดนกัดเอ้ยไม่กูล็อกได้ อืม แขนขาดแล้วจะต่อยกู ไอ้เหี้ยกูกูจะขำตรงนี้นะโอ้โอ้ยเกือบตาย เกือบไปหวัน หยิบ กูจะหยิบเลื่อยที่มาโอ้ แม่งพวกนี้จันไรโอ้ไอ้เหี้ย โอ้ อืมมึงเป็นอะไรกันนักหนาอืมอืมกูจะอืมกูจะฆ่ามึงหมดเฮ้ยอืมแม่งมึงก็อีกตัวหนึ่งไข่เละใส่ตัวมึงอืมกินอืมเอ้ยไอ้เหี้ยแล้วไปชิบหายแล้วกูเฮ้ยต้องใช้ไม้กวาดแก้ทางเอ้ยอย่านะเออเฮ้ยไม่โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง โอ้ยเหี้ยกูจะตาย ไม่น่ารอดนะตรงนี้ <laughs> ยังจะอยู่อีก โอเคคลิปนี้พอประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับเฮอร์เบิร์ตเฮสตะแก่เอ่อดูสุขุมนะครับนะ แต่คนเล่นนี่โหดชิบหายเลย เออนะเพราะสำหรับตัวละครนี้นะครับนะทุกคนผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้โอเคกับตัวนี้สักเท่าไหร่เพราะมันแบบ มันไม่ค่อยเก่งอ่ะเออกายภาพมันค่อนข้างจะแย่นะครับนะ มันก็มีดีแค่ทักษะดีนะครับนะนะไหนก่อนปิดคลิปขอใช้ปืนให้ดูหน่อย ว่าแม่นแค่ไหนเชียว ปิ้ว โอเค ได้อยู่ ก็สมกับ skill นะครับนะ อืม ปุ้งเรียบร้อย เอามีไรน้อง ปุ้งอีกทีหนึ่งอืม เอาไหม เอาไง เอาไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมแล้วก็กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องผมแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับนะสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีผมบ๊ายบาย ไอสัตว์กูพูดเร็วชิบหายเลยขนาดตัวกูเองยังฟังไม่รู้เรื่องว่ากูพูดเหี้ยอะไร แม่ง โอ้ เอ้ยโห ก็แข็งแรงนี่หว่า อืม ปุ้ง